ฉันจะเป็นราชา Free Fire ให้ได้เลย
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องจางโชว์ วันนี้นะครับจะมาเล่นตัวละครใหม่นะครับ นั่นตัวนี้นะครับ ชื่อ Healing นะครับ Healing Here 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 Base นะชื่อโคตรยาวเลย
Take you to a higher level.
เลเวล2แล้วนะคน เดี๋ยวขอเปิด skin ให้หมด แล้วก็ยัด skin ใส่ไป skin สุดท้ายเอาเป็นกดใช้ดีกว่า อ๋อตัวมันก็มีอยู่นะ เอาอะไรดีนะ เอาเกาะดีไหม เอายิงตัวก็กัน นี่ เราแต่งตัวหน่อยนะครับ มา นี่ ชุดไม่ได้นอนนะครับ ชุดนอนไม่ได้นอน มาครับ จะมาเล่นในโหมด 4v4 กันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนเนี่ย จะมาเล่นตัวละครใหม่นะครับ Healing เนี่ย กดชุบตัวเองอย่างนี้ครับ โอ้ ชุบได้เห็นไหมชุบตัวเองได้ครับทุกคน เนี่ยผมจะชุบแล้วประมาณ5 วิ อุ้ยผมเกือบชนะแล้วทุกคน เดี๋ยวเพื่อนมาชุบหน่อยชุบหน่อยขอบคุณอาโยเค เห็นไหมทุกคนผมชุบตัวเองได้แล้ว
Triple kill.
ชนะ Healing ตัวละครความสามารถก็คือแบบ ชุบตัวเองในวงนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะเวลาเพื่อนดาวอ่ะกดชุบปุ่มนี้เลย แล้วก็กดตั้งไอวอลนะครับ แล้วก็กดปุ่มชุบอันนี้ ทิ้งไว้นะครับ ให้เพื่อนชุบตัวเองนะครับ หรือว่าเราบวกกับศัตรูไกลนะครับ เราก็กดไว้นะครับเผื่อ เขายิงแม่นนะครับ โดนเรานะ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย
First
อุ้ยใจเถอะทุกคนมาช่วยผมหน่อยครับ
ช่วยด้วย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ช่วยด้วย
เพื่อนชุบละไอโอเคชุบผมละ ชุบตัวเองแล้วกัน เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เพื่อนชุบตัวเองนะครับ เห็นไหมเพื่อนชุบได้แล้ว
Double kill.
นี่แล้วก็ นี่ครับเห็นไหมตั้ง ice wall แค่นี้ครับทุกคน ก็ถือว่าโกงไหมก็ถือว่าไม่โกงเท่าไหร่นะมันมีขีดจำกัดของมัน ไม่เหมือนโคโน่อะอยู่ไหนก็ ตั้งได้ เรามี IOK แบกนะทุกคน เฮ้ยเราคิวไม่ได้สักตัวเลยอายจัง ตัว ละครเนี้ยครับถือว่า cooldown เร็วนะ อย่างเมื่อกี้กดใช้ไปแล้วตอนเนี้ยใกล้จะ cooldown เสร็จแล้ว ถ้าเรา up level เต็มนะครับน่าจะ cooldown เร็วกว่านี้นะ อุ้ยกดแม่นตั้ง ice wall เพื่อน อย่างนี้แหละ
First blood.
ได้แล้วได้แล้ว มันชุบทีเดียวถามว่าชุบหลายคนได้ไหมเนี่ยผมจะชุบเองนะ
Double kill.
เปิดแล้วเห็นไหม cooldown เร็วมากเลย อุ้ยแจกได้ไงเนี่ยชุบไหนครับเพื่อน โอ้ยให้เพื่อนแบกตลอดเลยนะลำเนี้ย
Triple kill.
ให้เพื่อนแบก <laughs> แต่ว่าโกงนะครับตัวละคร เมื่อกี้อากาศจะทดสอบให้เพื่อนๆดูว่ายิงไกลอย่างเงี้ยครับ ซื้อก่อนให้หน่อย โอ้ไม่มีใครมีน้ำใจซื้อให้เลย อะ cooldown ใกล้จะเสร็จละ เดี๋ยวขอกดใช้ตรงนี้ดีกว่า
First blood.
อุ้ยกดใช้ไม่ได้ทุกนี่ได้แล้วได้แล้วเห็นไหมเห็นไหม เมื่อกี้เรากดอะเห็นไหมได้แล้วเห็นไหม เป็นการรีวิวตัวละครที่ตายทั้งเกม
Double kill.
เรามาดูกันว่า ไก่ข้าวจะชนะได้ไหมครับ 3-1เอาว่าไงว่าไงจังหวะนี้แตกหนึ่ง
Triple kill.
ก็เวลาผมโชว์ฝีมือแล้ว อ่ะฮะ จบเดี๋ยวจบเกมนี้แล้ว ซื้อปืนผิดชีวิตเปลี่ยน ตามทุกคน เดี๋ยวจะชุบให้ดูนะ เนี่ยจะชุบให้ดู เนี่ยเห็นไหมทุกคนเราเวลาเราบวกอย่างเงี้ยเราชุบแบบนี้จะได้ง่าย เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวก็ชุบได้แล้ว
First blood.
รู้สึกฝั่งเนื้อเริ่มตึงแล้วนะ
Double kill.
ขอชุบตัวนี้ก่อนเผื่อเพื่อนพลาด
Triple kill.
ชนะครับทุกคน เป็นไงล่ะครับกับสกินตัวละครใหม่นะครับวันนี้ผมก็ แบบเอาประสบการณ์จริงนะครับสำหรับใช้ตัวละครนี้นะครับมาให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ